ถั่วฟ้า โอ้ยยาวเลยเอาเลยโอ้โห เคยเห็นบ่พี่น้องถั่วฟ้า ยาวกูนาควายพุ่นน่ะโอ้ ไปลวกกินกับแจ่ว เออ ยาวกูนาควายถั่วฟ้าตัวเนาะ ลวกกินกับป่นแรง เกิดหนักมันน่ากัด มันก็ยังเลยหน่อยตัวแบบเลย มา โอ้ยแบบ โอ้ โหถั่วถ้ามีข้อหรือว่ามัน
อืม
ถ้าเกี่ยวกับพริกคุณอาหาร เป็นการลวก คน ปลูกเองกินเองนั่น กินกับ ลวกถั่วฟ้า ไปเดี๋ยวจะพาไปลวกถั่วฟ้า เพาะต้นหน้าไว้ที่ของใหญ่ลงกระถาง ห่างกัน ห่างขาวๆ ห่าง ดอกออกนอกมัน เอ้ย ทำไว้นะห่อถุงไว้ เอ้ยออกคือกันเด้อนี่เบิ่ง หน่อเบิ่งเบิ่งห่างเบิ่งต้นขาวเลย บ่หลายหักบ่หลายให้ส้มซ้ำนี่ล่ะวิธีการซ้ำต้นลาวหรือว่ามันสิบ่ออกออกอยู่แล้วสิไปให้มีแต่เพิ่นเอามาปลูกบ้าน ต้นที่ โอ้ย มีห้าวแห้งหักครึ่ง มีสารพัด นี่ นี่สุกแล้วสุกแล้ว ถั่วป่า กินกับเจียว ก็นอนแสบจะได้ดิ แกงพร้อมดิกินอะไร แกง เสร็จแล้วปี แล้วมีใส่ความดี ถั่วป่า อันนี้ผักขม อันนี้หน่อไม้ฤดูหน่อไม้ก็เลยเอาหน่อไม้มากิน อันนี้ สมผักเสียนอันสมผักเสียน นี่เจียวเจียวนี่เจียวเฮ็ดเจียวเฮ็ด เลยแต่นี่หนูถั่วฝางมากิน เดี๋ยว ให้มันโบกมาเสิร์ฟหมด เนี่ยบัว เสิร์ฟเองโอน เอาไก่ใส่หม้อปี สมผักเสียน บ่ได้อันนี้ถั่วฝาง เจียว สมผักเสียนตรงนี้พริกพริก ข้าวเหนียวห่อนๆ ที่มือ หนึ่ง เจียวเจียว อืมถั่วฝาง คุยเจียวเอง แบบแบบ นั่งกินซื่อๆแบบเลือดถั่วฝาง เอาตัวก่อนเด้อลงมือวะ จับ